เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการชุมนุมโดยกลุ่มฟรียุทธเคลื่อนพลจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมายังบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ณ กรมทหารราบที่หนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิต แต่ถูกหน่วยควบคุมฝูงชนหรือคอฟอสกัดกั้น นำไปสู่การเผชิญหน้าและปะทะกับผู้ชุมนุมอย่างรุนแรง นับจากวันนั้นสามเหลี่ยมดินแดงกลายเป็นจุดปะทะระหว่างผู้ชุมนุมกับคอฟอมีความรุนแรงเกิดขึ้นเกือบทุกวัน ประชาชนบาดเจ็บและถูกจับกุมดำเนินคดีหลายสิบราย แต่เหตุการณ์ที่สร้างความกังขาให้กับประชาชนมากที่สุด คือการใช้กระสุนจริงยิงใส่ผู้ชุมนุมจนทำให้เยาวชนบาดเจ็บสาหัสสองราย เด็กชาย เอ อายุ สิบสี่ ปี ถูกยิงหน้าปากซอยประชาสงเคราะห์ สิบสี่ กระสุนเข้าบริเวณหัวไหล่ด้านหลังทะลุออกด้านหน้า ปัจจุบันอยู่ระหว่างรักษาตัว เด็กชาย บี อายุ สิบห้า ปี ถูกยิงบนถนนฝั่งตรงข้ามสน.ดินแดง กระสุนเข้าบริเวณคอและฝังอยู่ใกล้แกนสมอง ปัจจุบันยังอยู่ในอาการโคม่า
เป็นชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ลักษณะหมดสติ แล้วก็มีบาดแผลอยู่ที่คอ แล้วก็มีเลือดค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองถูกยิงด้วยกระสุนจริงโดยหวังผลถึงชีวิต คำถาม คือใครยิง ผู้ชุมนุมด้วยกัน แก๊งวัยรุ่นแถวนั้น คอฟอ ตำรวจในสน.ดินแดง หรือตำรวจนอกเครื่องแบบ เมื่อตำรวจตกเป็นผู้ต้องสงสัย ประชาชนจะพึ่งใคร เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงให้ปรากฏ และป้องกันการกระทำรุนแรงต่อผู้ชุมนุมในอนาคต คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งคณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หลังการทำงานหนึ่งเดือน รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ห้าสิบสี่ ตัวรอบพื้นที่เกิดเหตุ และสัมภาษณ์ผู้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์จำนวนมาก นี่คือข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ผู้ยิงเด็กชาย เอ เป็นชายชุดดำ พร้อมพวกที่ตั้งด่านสกัดและพุ่งเป้าทำร้ายผู้ชุมนุม การชุมนุมวันที่ สิบหก สิงหาคมเริ่มจากจุดแรกทำเนียบรัฐบาล เมื่อตำรวจระดมยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยาง กลุ่มทะลุฟ้าจึงประกาศยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ หกโมงเย็น หลังจากนั้นผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งได้ไปรวมตัวที่สามเหลี่ยมดินแดง คอฟอเริ่มยิงแก๊สน้ำตาลงจากทางด่วนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที และราว สิบเก้านาฬิกาจึงใช้กระสุนยางและรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่ผสมสารเคมีเข้มข้น ส่วนผู้ชุมนุมตอบโต้ด้วยหนังสติ๊ก พลุ ประทัด และแสงเลเซอร์ รวมถึงเผาถังขยะและกรวยจราจร ราว ยี่สิบนาฬิกาคอฟอเริ่มยิงแก๊สน้ำตาเข้าแฟลตดินแดง
ที่เขายิงเข้ามาในแฟลตดินแดงนะครับ
เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีภาพจากกล้องวงจรปิดกรุงเทพมหานครบริเวณแยกโรงกรองน้ำจับภาพกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ประมาณ สิบสอง คนในชุดไพรเวทจอดรถที่ปากซอยประชาสงเคราะห์ สิบสี่ และตรงเข้าทำร้ายผู้ชุมนุมที่รวมกลุ่มอยู่บริเวณดังกล่าวเมื่อผู้ชุมนุมหนีไปชายกลุ่มดังกล่าวก็ยังปักหลักตรวจอาวุธและทำร้ายคนที่ผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะชายเสื้อขาวกางเกงขาสั้นสะพายเป้เคียงข้าง มือหนึ่งถือปืน อีกมือใช้ไม้ไล่ฟาดประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยท่าทีที่คุกคาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีปรากฏภาพชายชุดดำวิ่งพร้อมเล็งปืนยิงไปทางกลุ่มคนริมถนนคาดว่าเขาคือคนที่ยิงเด็กชายเอสอดคล้องกับคำให้การของเด็กชายเอที่บอกว่าขณะเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปรับเพื่อนที่ไปร่วมชุมนุมมีกลุ่มชายฉกรรจ์ถือไม้และปืนคล้ายลูกโม่หรือรีวอลเวอร์ดักอยู่กลางถนนถูกไล่ตามและถูกใช้ไม้ฟาดอย่างแรง เขามารู้ตัวว่าถูกยิงในภายหลังคาดว่าอาจเป็นช่วงชุลมุนระหว่างถูกรุมตี ผู้ยิงเด็กชาย เอ และเด็กชาย บี เป็นคนกลุ่มเดียวกัน หลังก่อเหตุที่ปากซอยประชาสงเคราะห์ สิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีกล้องวงจรปิดกรุงเทพมหานครจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุขับมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนประชาสงเคราะห์มุ่งหน้าไปทางห้วยขวางแต่กลับเลี้ยวเข้าซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นซอยแคบๆที่ตรงไปยังด้านหลังสน.ดินแดง หลังจากนั้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันปรากฏคลิปที่ถ่ายได้จากประชาชนบนแฟลตดินแดงซึ่งอยู่ตรงข้ามสน.ดินแดง เป็นภาพชายหลายคนวิ่งอยู่ในซอยหน้าสน.มุ่งหน้าถนนมิตรไมตรียิงปืนไปทางถนนเสียงปืนในคลิปเป็นเสียงปืนจริง ซึ่งดังแตกต่างจากปืนที่ใช้กระสุนยาง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ภาพกล้องวงจรปิดกรุงเทพมหานครจับภาพเด็กชายบีวิ่งอยู่บนถนนมิตรไมตรีมุ่งหน้าแยกโลงกรองน้ำเขาถูกยิงล้มลงกระสุนเจาะเข้าคอ ฝังก้านสมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮียนั่นโดนยิงล้มไปเลยอ่ะ เฮ้ย
และมีรอยกระสุนอีกนัดที่กำแพงรอยกระสุนเจาะตรงเข้ากำแพงไม่มีการแฉลบระบุว่าทิศทางการยิงตรงมาจากซอยหน้าสน.ดินแดงซึ่งไม่มีผู้ชุมนุมอยู่เนื่องจากปากซอยถูกตำรวจกั้นรั้วกีดขวางกันผู้ชุมนุมและผู้ชุมนุมเผาสิ่งของบริเวณรั้วเป็นกองไฟกองใหญ่ ช่วงที่เกิดเหตุกล้องยังจับภาพพบชายเสื้อขาวยืนอยู่ในซอยหน้าสน.ซึ่งมีลักษณะตรงกับชายคนแรกที่อยู่ในกลุ่มที่ยิงเด็กชายเอ กลุ่มคนลักษณะคล้ายผู้ก่อเหตุปรากฏตัวหน้าสน.ดินแดงหลังเหตุการณ์คลี่คลาย เมื่อเหตุการณ์คลี่คลายหลัง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาผู้สื่อข่าว The Reporter และไทยรัฐไลฟ์สดหน้าสน.ปรากฏภาพชายเสื้อขาวและเสื้อดำยืนอยู่หน้าสน.ดินแดงซึ่งผู้สื่อข่าวเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ชุมนุมแต่ต่อมาระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ตำรวจนะครับ เห็นตำรวจนะครับตกใจหมดนะครับนึกว่าผู้ชุมนุมครับตำรวจก็
ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้เรียกพันตำรวจเอกรัฐวิชัยศรีวิชัยผู้กำกับสน.ดินแดงมาให้ถ้อยคำพันตำรวจเอกรัฐวิชัยยืนยันว่าในช่วงเวลาดังกล่าวที่สน.มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เท่านั้นอยู่เท่านั้น กลุ่มชายผู้ก่อเหตุพวกเขาเป็นใครคณะทำงานแสวงหาข้อเท็จจริงตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกระทำการอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายทั้งพกปืนและไม้ไล่ตีประชาชนนานถึงแปดนาทีในจุดที่เด็กชาย เอ ถูกยิงและยังอาจเป็นกลุ่มเดียวกับที่อยู่หน้าสน.ดินแดงหลังเหตุการณ์คลี่คลายเป็นไปได้มากว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับตำรวจจึงมีพฤติการที่อุกอาจได้ขนาดนี้สน.ดินแดงอยู่ระหว่างสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งแม่ของเด็กชายบีไปแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึงวันนี้ยังไม่ปรากฏความคืบหน้าสรุปแล้วใครกันแน่ที่ยิงประชาชน